ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @TPM1980Thailand Facebook @TPM1980Thailand ฝ่ายขาย 02-157-1250 085-992-8486 ฝ่ายหลังการขาย 095-119-0033
สวัสดีครับ ผมทีมช่างบริษัท TPM 1980 จำกัด วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการประกอบเครื่องถอดยางรุ่น TB-1000 ต่อไปเราไปดูวิธีการประกอบได้เลยครับ
เครื่องถอดยางรุ่น TB-1000 ปากนกแก้ว เป็นระบบล็อกมือ สวิงข้าง สามารถจับกระทะนอกได้ 10-20 นิ้ว และจับกระทะในได้ 12-22 นิ้ว ใช้ระบบการทำงาน 2 ระบบ ใช้ระบบไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 220 โวลต์ ระบบลม ใช้แรงดันลมอยู่ที่ 8-10 บาร์ วิธีการประกอบ ยกเสาขึ้นบนเครื่องให้รูน็อตตรงกันทั้ง 6 ตัว จากนั้นใส่น็อตทุกตัวพร้อมขันให้แน่น นำตัวตั้งระยะปากนกแก้วมาใส่ เพื่อตั้งระยะปากนกแก้วให้เหมาะสมกับขอบกระทะแต่ละขนาด ถ้าแขนสวิงฝืดเกินไปให้ทำการคลายน็อตที่อยู่ใต้แขนสวิง ใส่ยางเพื่อป้องกันขอบล้อถลอกที่ตัวจับกระทะ
และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการประกอบเครื่องถอดยางรุ่น TB-1000 ของบริษัท TPM 1980 จำกัด หากท่านผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของบริษัท TPM 1980 จำกัด ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ หรือ www.tpm1980.com แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ